รายงานการวิจัยจากคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งเพิ่งตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ JAMA Network Open ที่ชี้ว่าอาหารแบบที่นิยมในประเทศตะวันตกหรือที่เรียกว่า junk food เป็นอาหารที่ขาดคุณค่าทางโภชนาการและส่งผลทำให้ฮอร์โมนเพศชายและเชื้ออสุจิมีปริมาณที่ลดลงไฟบี้เนสันนักวิจัยของคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้ชี้ว่าโดยทั่วไปแล้วผู้ชายที่กินอาหารประเภท junk food เช่นพิซซ่าซึ่งเป็นอาหารที่ผ่านกระบวนการปรุงแต่งและเมื่อได้บริโภคเป็นเวลานานอย่างต่อเนื่องจะส่งผลต่อฮอร์โมนเพศชายให้ผลิตเชื้ออสุจิได้น้อยกว่าผู้ชายที่ทานอาหารดีมีประโยชน์ถึงราว หกสิบแปด ล้านตัวสำหรับการหลั่งในแต่ละครั้งซึ่งโดยปกติแล้วผู้ชายจะปล่อยเชื้ออสุจิออกมาอยู่ระหว่าง สามสิบเก้า ล้านถึง เก้าร้อยยี่สิบแปด ล้านตัวต่อครั้งและถ้ามีจำนวนสเปิร์มหรือเชื้ออสุจิดังกล่าวน้อยกว่า สามสิบเก้า ล้านตัวต่อครั้งจะส่งผลโดยตรงต่อผู้ที่ต้องการมีบุตรในการศึกษาเรื่องความสามารถของการผลิตเชื้ออสุจิของผู้ชายนั้นนักวิจัยได้แบ่งลักษณะการรับประทานอาหารออกเป็นสี่กลุ่มโดยกลุ่มแรกเรียกว่ารอบคอบด้านสุขภาพคือการรับประทานเนื้อปลาไก่ผักและผลไม้กลุ่มที่สองเรียกว่า Open Sandwich คือการรับประทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์ขนมปังโฮลวีตมายองเนสและนมเนยกลุ่มที่สามเรียกว่ามุ่งเน้นอาหารประเภทผักเป็นหลักเช่นผักผลไม้นมถั่วเหลืองและไข่โดยละเว้นเนื้อสัตว์สี่ขาและกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สี่เรียกว่าอาหารไม่ถูกสุขภาพแบบประเทศตะวันตกหรือ junk food เช่นการรับประทานพิซซ่าขนมขบเคี้ยวเฟรนช์ฟรายน้ำอัดลมที่ใส่น้ำตาลและเนื้อสัตว์ปรุงแต่งและผลก็คือคนที่รับประทานอาหารในกลุ่มรอบคอบด้านสุขภาพจะผลิตเชื้ออสุจิได้มากที่สุดนักวิจัยของคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้อธิบายเพิ่มเติมว่าการศึกษาชิ้นนี้แสดงให้เห็นการทานอาหารที่ดีมีประโยชน์เช่นอาหารทะเลเนื้อสัตว์ปีกถั่วเนื้อแข็งและเมล็ดธัญพืชไม่ขัดสีรวมทั้งผักและผลไม้นั้นจะช่วยเพิ่มกรดไขมันโอเมก้าสามและสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งจำเป็นสำหรับการผลิตเชื้ออสุจิซึ่งผลจากการวิจัยเรื่องนี้ไม่ได้ช่วยยืนยันคำพูดที่ว่า you are what you eat หรือคุณจะเป็นในแบบที่คุณกินเข้าไปเท่านั้นแต่ยังเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า your sperm is what you eat หรือสิ่งที่คุณสามารถใช้เพื่อการแพร่พันธุ์ได้นั้นย่อมมาจากสิ่งที่คุณทานนั่นเอง